นี่ครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ผาสุกันนะครับทุกคน เพื่อนๆมีความคิดที่จะไปผาสุนะครับเดี๋ยวเราชมกันเลยครับแต่ว่าตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วครับเดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้กันครับทุกคนเรามาชมพรุ่งนี้ต่อครับ
Let's go.
ทุกคน อ่าสวัสดีครับทุกคน
นี่สปริง
อ่าตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบหกนาทีเดี๋ยว ตอนบ่ายสามเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับทุกคน เราโทรนัด เขาไว้แล้วนะครับสตาฟตรงนู้นครับ วางแผนการจะไปนะครับอ่า นี่ต้องใช้แผนไปเองอย่างเดียวนะครับ ว่าไปเองเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่ครับ
ชิวๆครับ
อ้าวนี่ครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับ ความรู้สึกแต่ละคนก่อนที่จะไปนะครับรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีใจครับ
ทุกคนครับ ยังไม่ได้ไปเลยยังไม่ได้ไปเลยดีใจแล้วดูนะครับ
A few moments later.
เต้นเต้นนะครับ
เต้นครับ
เต้นไหม
เต้นครับ
อยากไปไหม
ไปครับไม่เคยไปเลยครับ
ไอพี่คนนี้รู้สึกไงบ้างครับตอนที่จะไป
ชิ วๆครับชิวๆเดินชิวๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อ่าชิวๆนะครับ โอเคครับผม ตามนั้นครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ไปแพ็คของกันจะไปครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามสิบแปดนาทีนะครับก็ได้เวลาของเราแล้วนะครับทุกคน ที่จะเดินทางไปผาสุกไปกันต่อทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ออกจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกำลังจะเดินทางไปที่โซโวนะครับ เดี๋ยว ขอรถด้วยฟังอีกนะครับ
เราไปนอนตลอดตลอด
ตอนนี้เราก็ได้ มาถึงจุดนัดพบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเก็บรถก่อนนะครับเดี๋ยวรอติดตามการเดินทางต่อไปนะครับ มานะครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ใส่ทั้งรองเท้าอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับทุกคน ครับนี่ครับ อาสุ บางยีเราเป็นคนถึงมากันได้นะครับทุกคน
วันนี้ เรากำลังจะขึ้นเรือนะครับจะไป ไปเดินเขานะครับ
นี่ครับ
อันนี้ถึงจุดเริ่มต้นเป็นเรียบร้อยแล้วครับ เราจะขึ้นไป
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้วครับ เรากำลังขึ้นครับ ตอนนี้คนเยอะกันมากเลยครับ เรากำลังจะขึ้น
เนี่ยมาพี่ๆเขาหลายๆคนเลยนะครับ
กำลังจะขึ้นครับ
จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมไหวแน่นอนครับ แล้วไปเจอกันข้างบนครับ
มีอะไรจะมีอะไรจะบอกไหมครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยแต่ไม่รู้จะบอกให้ได้
อ่ะ อ่ะ
ไม่รู้สึกยังไง
เป็นไงบ้างครับพวกเรา
ชิวๆครับ
ลำบากตั้งแต่ขึ้นเลย
เป็นไงบ้างจริง
ชิวๆครับแต่ปวดขี้ครับ
ชิวๆแต่ปวดขี้ ฟัดยังไงบ้าง แต่กล้องของเรานะครับ
สบาย
นี่ครับ
ไปดูกันเลย
นี่เป็นป่าที่เราจะขึ้นนะครับนี่จุดเริ่มต้นนะครับ
Let's go.
ยังไงบ้างลูกพี่ ยังไงบ้าง
ก็ชิวๆอยู่ตรงนี้
โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราพักก่อนนะครับ นี่นะครับ สภาพตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบนเนินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไม่ไกลแล้วนะครับอีกประมาณ ห้านาทีถึงนะครับ นี่ก็สบายครับ ดูนะครับ สภาพรอบๆโอ้โหลม เย็นสบายมากครับบนนี้ ตอนที่ที่เราอยู่นี่ครับสูงเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน ดูครับ ข้างหลังนะครับ แบบสูงมากๆครับ แต่ข้างบนนี่เย็นครับสบาย แต่กว่าจะจะถึงข้างบนนี่แหละครับลำบากหน่อยนะครับแต่พอถึงข้างบนนี่แล้วสบายนะครับ มันเดินอยู่บนเนินครับ ทางมันไม่ชันมากเลยครับ ครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยว ถึงจุดหมายเดี๋ยวเรา ทำคลิปต่อนะครับ มาต่อโอเค นี่เราก็มาถึงที่หน้าผาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน รอชมได้เลยนะครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ อีกไม่ไกลเลยนะครับทุกคน โห นี่คือเราต้องปีนขึ้นไปนะครับทุกคน ดู เส้นทางนะครับ โอ้โห ทุกคน และแล้วเราก็มาถึงนะครับทุกคน ตรงหน้าผานะครับแต่เราต้องปีนขึ้นไปนะครับทุกคนดู ดูครับ นู่นครับผาโศกที่ ทุกคนอยาก เห็นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับทุกคน เราก็ถึงเลยนะครับผาโศก ทีมแรกครับที่ถึง สุดไม่สุดนะครับ ใช้เวลาไปแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ประมาณ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้านาทีครับ ถือว่าเร็วครับ สตาร์ทแล้วครับ โอ้ ข้างบนนี่คือแบบ อ่านะครับ ตอนนี้ก็มาม่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดู
มาม่าความเหนื่อย โอ้ไข่เค็มซะด้วย
น่ากินไหม น่ากินไหมครับ
อืมเนี่ย
มาครับทุกคนมากิน
แต่ว่าอากาศตอนกลางคืนนะครับมัน
หนาวอยู่
หนาวนะครับ ลมแบบพัดตลอดนะครับ
สบายครับ
แล้วดูนะครับตอนนี้
แต่ละคนเหนื่อยล้ากัน
ชิวๆนะครับ
ได้ชิวๆอยู่
ก็แบบได้ถือว่าแบบสนุกอยู่ครับ
ได้ประสบการณ์
ได้มาพักผ่อนอะไรเงี้ยครับเสาร์อาทิตย์ได้มาพักผ่อน
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่ครับ อยากจะสอบถามว่าเมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างหลับไหม
ไม่หลับครับ ลาลับตึง
อ่า อันนี้เราจะมาสอบถามอิงกันนะครับทุกคนว่าตอนขึ้นมาแรกๆใช่ไหมพาอะไรมาบ้าง
ผัดเองแล้วก็พา ทอดหงครับแล้วก็พามาม่า
แล้วก็อะไรอีกบ้าง
ไม่มีนะครับ
ไม่มีหรอ
แล้วก็น้ำครับน้ำสองขวด
แล้วก็มาม่าแล้วแล้วพอถึงจากนี้ใช่ไหมถึงปุ๊บแล้วก็ทำอะไรบ้างถึงพอถึงจุดหมายใช่ไหมทำอะไรบ้าง
กางเต็นท์แล้วก็ ก่อไฟนะครับ ก่อไฟแล้วก็
ก่อไฟในช่วงเวลาไหนครับเมื่อคืน
ทำอะ เอ้ยหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มกว่านะครับ
แล้วก่อไฟเสร็จนี่ทำไงต่อครับ
เติมมาม่า
ต้มมาม่ากี่ห่อ
สองห่อนะครับ
สองห่อแล้วกินกินกินกี่คนครับสองห่อนี่
อืมหนึ่งคนนะครับ
คนเดียว
ผมครับ
คนเดียว แล้วหมดพามาม่ากี่ห่อนะ
พาสี่ห่อ
แล้ว
ให้เพื่อนหนึ่งห่อแล้วก็เหลือผม สามห่อ
แล้ว
ฮะ
แล้วก็สามห่อนั้นแบบอีกห่อหนึ่งทำไง
นั่นแหละต้มสองห่อนะครับแล้วก็ แม่อิ่ม ก็เหลือหนึ่งห่อครับก็หมดแล้วครับ ตอนนี้หิว
แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อ นอนแล้วหลับไหม
ไม่หลับ
ไม่หลับ
หลับตึงๆหลับตึง
ฮะ แล้วก็ยังไงต่อ
ชมบรรยากาศชิวๆครับ
นี่ชมวิวอยู่ อ่านี่ครับนี่เป็นหมอกนะครับ
เช้าเช้า บรรยากาศชิวๆ ไปดูพนักกินมาม่าไปครับ
รีวิวรีวิว เราปลูกนะครับ
วาริสวาริส
อันนี้ไว้ดิเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับพี่
เลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ถึงตอนนี้
รู้สึกชิลๆครับสบาย
แล้วบรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงบ้างครับ
ๆเย็นเย็นสบาย
ฝากอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาครับ อยากบอกอะไรบ้างครับ กับ
อยากบอก
ครูที่โรงเรียนแล้วก็ใครๆหลายๆคนครับ
อย่ามาเลย ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะเหมือนประจนภัยเลย สวยนะครับกลางคืนหนาวก็หนาวนะครับดูธรรมชาตินะครับ เสียงชะนีร้อง
ไหนครับ
ธรรมชาติ
เต็มเต็มเลยครับ
ธรรมชาติสุคิรินครับ
มีอะไรจะฝากอาจารย์ที่โรงเรียนไหมครับ มีอะไรจะฝากอาจารย์ไหมครับ
A few moments later.
อ่ะบอกเลย
เหนื่อยครับอยากกลับบ้านครับ
อะไรนะครับคุณติดคอติดแขนนี่อะไรนะครับ คุณไปกลิ้งที่ไหนมาครับ
หิมะหิมะ
รู้สึกยังไงบ้างครับมาตรงนี้
รู้สึกได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ ไม่เคยมาเลย
ประสบการณ์นี้ยังเช่นอะไรบ้างครับที่ที่ได้มาจากที่นี่
เห็นธรรมชาติครับ สวยงาม สุคิรินครับ
มันเป็นประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกว่าประสบการณ์การเดินหรืออะไรแบบนี้ มันเป็นธรรมชาตินี่เป็นประสบการณ์แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างอื่นนี่มีอะไรไหม
ไม่มีเลยครับ
อ่าไม่ใช่ครับเพราะว่ามีขนาดผมยังมี <laughs> คุณก็ต้องเล่า
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่หิวเลยครับ
รู้รู้ไม่ได้อยากรู้เรื่องตัวเองบอกว่าเรื่องนี้ความสุขเป็นยังไงบ้างตอนที่มากับตอนที่จะกลับนี่รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ขึ้นมาแรกๆกันรู้สึกไง
รู้สึกเหนื่อยครับ
เหนื่อย
จริงๆเดินเดินเครื่องทางจะกลับด้วยครับ
ทำไมไม่กลับแล้วครับ
กลัวครับ
กลัวอะไรกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวลิงครับลิง
อ๋อลิง <laughs> ทุกคนดูครับมีคนกลัวลิงด้วยครับทุกคนมีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาบ้างครับ
คือเราเราเรามาครับ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ประสบการณ์ใหม่ๆนี่คืออะไรนะครับ
การเดินป่าครับ
การเดินป่าโอ้ครับ แล้วเดินป่านี่ได้อะไรบ้างครับ จากการเดินป่านี่ได้อะไรบ้างครับ
เหนื่อยอย่างเดียวครับ
เหนื่อย <laughs> ก็เหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เลยนะครับ ไม่ได้เลยได้เหนื่อยอย่างเดียวอ่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงแล้วนะครับทุกคน เรื่อยๆครับทุกคน ไม่ต้องรีบครับ ขากลับเราไม่รีบแล้วครับ
A few moments later.
ชาติไทยเป็นประชารักพระไทยของไทยเป็นสวงอยู่น้ำรงทงไฟใจ
นี่กำลังเดินลงเนินครับ อ่าทุกคน ตอนนี้เรามาอัปเดตสภาพของ <laughs> นายสเปอิงของเราครับทุกคนอัปเดตสภาพ
ตอนนี้ก็ยังชิวๆครับ เดินกันไป เดินต่อไปครับ ชิวๆครับ
ไหนไหนไหน
ไม่ได้ยินเลยครับ พี่ชื่อครับ
โอเคครับตามนั้นนะครับทุกคนตามที่เราบอกไว้แล้ว โอเคครับไปกันต่อ อ่าทุกคนครับตอนนี้เราก็ เดินมาถึง เอ้ยใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคนเห็นเสาไฟแล้วครับเห็นเสาไฟแล้วรู้สึกแบบโล่งใจแล้วนะครับทุกคน ถึงถนนแล้วครับทุกคน ตอนนี้ รถก็มารับแล้วครับทุกคนรถมารับแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วนะครับทุกคนเอง ไม่เห็นพูดเลยวันนี้ เหนื่อยครับเป็นไงทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เขามารับแล้วตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ร้านค้าที่จุดเริ่มต้นของเราเมื่อวานนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จอดรถเมื่อวานนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ เสร็จสิ้นคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน